สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ อยู่กับน้องปอยค่ะ จะให้ดูน้องปอยนะคะ ติดกิ๊บ น้องปอย จ๊ะเอ๋ดิ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ น้องปอย จ๊ะเอ๋ น้องปอยติดกิ๊บสวยไหม <laughs> ไปแล้ว ตอนนี้ก็จะ 3 ทุ่มแล้วนะคะ ก็จะไปกินหมูกระทะกัน ไปคนสวย สวยปะ อย่าทำปากห้อยดิ น้องปอย มองกล้องหน่อย เร็วมองกล้องหน่อย เออ น้องปอยคาบแปรงสีฟันนะ เดี๋ยวซื้อมาให้น้องปอยแปรงฟัน จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด เอ๊ะ บายบายก่อน บายบาย บายบาย บาย บายบาย บายบาย บาย บายบาย บายบาย บาย เร็ว ไปแล้วนะ บายบายดิ โอ้ย บายบายก่อน หนูสวยไหมคะ ใช่ปะ หนูสวยไหมคะ หนูสวยไหมคะ โอ้ย